สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์นะคะ
ใหม่ค่ะ
ออมค่ะ
โชคดีค่ะ
นุ่นค่ะ
ข้าวค่ะ
และซูค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาแนะนำวิชาเลือกในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป หรือที่เด็กศิลปากรทุกคนเนี่ยเรียกกันว่าวิชาเลือก เอส ยู ค่ะ โดยเป็นวิชาเลือกของพระราชวังสนามจันทร์นะคะ
วิชาศึกษาทั่วไปคือวิชาเลือกทั่วไปที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจะต้องเลือกเรียนตามหลักสูตรค่ะ
โดยมีกลุ่มวิชาดังนี้ค่ะ กลุ่มวิชาภาษา กลุ่มวิชาความเป็นผู้ประกอบการ กลุ่มวิชาทักษะสังคมและทักษะชีวิต และกลุ่มวิชาความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสี่วิชาที่น่าเรียนค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สองค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็จะได้แก่วิชา เอส ยู หนึ่งห้าแปดหนึ่งหกสอง การออกกำลังกายเพื่อคุณภาพชีวิต เอส ยู หนึ่งสี่เก้าหนึ่งหกสอง การดูแลสุขภาพ เอส ยู สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสอง การเพาะเห็ดและการต่อยอดทางธุรกิจ และ เอส ยู หนึ่งสามเก้าหนึ่งหกหก ความรอบรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆที่เรียนวิชาเหล่านี้กันนะคะ ไปกันเลย ชื่อว่าอะไรคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ผมชื่อมิวจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีนะครับ
ค่ะ คุณมิวเลือกเรียนวิชา เอส ยู ศึกษาเพิ่มเติมเป็น sec อะไรรหัสวิชาอะไรคะ
เอส ยู หนึ่งห้าแปด การออกกำลังกายเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับ sec หกศูนย์สี่
อาจารย์ผู้สอนวิชานี้ชื่อว่าอะไรเหรอคะ
อาจารย์เจี๊ยบครับ
อ่าวิชา เอส ยู หนึ่งห้าแปดเนี่ยที่คุณมิวเลือกมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะประมาณไหนบ้าง
เป็นการออกกำลังกายที่แบบเราทำสามารถทำได้แบบด้วยคนเดียว อย่างเช่นการเดินเก็บก้าวอะไรอย่างนี้
ค่ะ เต็มห้าคะแนน คุณมิวให้กี่คะแนนคะ
ห้าคะแนนเลยครับ
โอ้แปลว่าเรียนแล้วสนุกมากเลย
อาจารย์ใจดีมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับ
สุดท้ายนี้คุณมิวอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่จะเอาวิชานี้เป็นตัวเลือกในอนาคตบ้างคะ
ก็อยากให้แบบเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอง่ายๆ ก็วิชานี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ เพราะว่าอาจารย์ใจดีสามารถแบบพูดคุยได้ แค่ส่งงานครบก็ได้แล้ว
ชื่อต้นน้ำครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมีครับ ยู สี่หนึ่งหนึ่งครับ เป็นวิชาเพาะเห็ดเพื่อธุรกิจครับ
วิชานี้เรียนกับอาจารย์อะไรเหรอคะ
ศาสตราจารย์ดรเอกพันธ์บางยี่ขันธ์ครับการเรียนเพาะเห็ดเป็นเห็ดอะไรบ้าง แล้วก็แบบวิธีจำกำจัดพวกศัตรูเห็ดเนี่ยทำยังไง แล้วก็แบบพวกธุรกิจต่างๆครับ
ค่ะ แล้วเต็มห้าคะแนนของวิชานี้คุณต้นน้ำให้กี่คะแนนคะ
เต็มห้าก็ให้ห้าเลยครับ
แต่ว่าง่ายมากใช่ไหมคะ
ง่ายครับ แล้วก็น่าเรียนด้วยน่าตื่นเต้นครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลงวิชานี้ได้เลยครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าทุกคนได้ เอ แน่นอนครับ วิชานี้ทั้งเรียนง่ายทั้งสนุกครับ
ผมชื่อเฟียนครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ครับผมเลือกวิชา เอส ยู หนึ่งสี่เก้า ครับเกี่ยวกับวิชา Healthcare ซึ่งวิชานี้จะเป็นวิชาที่เป็น sec รวมกันไม่มี sec แยกครับเป็น sec แยก
แล้วอาจารย์ผู้สอนนี้ชื่อว่าอะไรบ้างเหรอคะ
ด้วยความที่เป็น sec รวม แต่อาจารย์ส่วนใหญ่อะเขาจะมาจากคณะเภสัชศาสตร์ครับ
เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะประมาณไหน
เอ่อสภาพร่างกายแล้วก็การดูแลสุขภาพพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ครับการดูแลตัวเอง
อ่า
เต็มห้าคะแนนคุณเฟียสให้กี่คะแนนคะ
ผมให้ สี่จุดห้า ครับ หายไป ศูนย์จุดห้า เพราะผมรู้สึกว่า คือด้วยการที่อาจารย์เขาจำนวนคนสอนคือเยอะ รายวิชาเยอะ บางครั้งเราอาจจะเก็บไม่หมด แต่ผมคิดว่าพอผมไปนั่งเรียนกับทุกครั้งเนี่ย ผมคิดว่ารายวิชาหรืออาจารย์เขาสอนเนี่ย ผมว่าได้เนื้อได้เยอะกว่าครับ
อ่าสุดท้ายนะคะคุณเฟียสอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เอาจะเอาวิชาเนี้ยเป็นตัวเลือกในอนาคต
เลือกวิชานี้ก็ดีนะครับ เพราะข้อสอบง่าย รายวิชาที่ไม่ได้ยากเกินไป ผมคิดว่าเก็บเกรดได้ง่ายอยู่ครับ
อืมค่ะ
ค่ะชื่ออันดาค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาค่ะ เป็น เอส ยู หนึ่งสามเก้า ค่ะ ความรอบรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ เป็น sec เจ็ดศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ผู้สอนชื่อว่าอะไรคะ
อาจารย์โอภาสค่ะ
มันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะประมาณนี้
อาจารย์จะมีการเปิดภาพยนตร์นะคะ เกี่ยวกับ เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ให้ดูเป็นเวลา สอง ชั่วโมงก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์จะสอนพื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ขั้นตอนอ่าเทคโนโลยีข้างในอะค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับภาพยนตร์ที่เราได้ดูด้วย
อ่า
ให้ห้าเลยค่ะ
แปลว่าน่าจะเรียนได้ได้
สนุกค่ะ
สุดท้ายนี้อันนาอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่จะเอาวิชานี้เป็นตัวเลือกในการเก็บเกรดเอบ้างคะ
ค่ะ ก็วิชานี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งดูภาพยนตร์เราก็ได้ความรู้ไปในตัวก็คืออยากแนะนำมากๆเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ใจดีแล้วก็ให้เกรด เอ ง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขอบคุณค่ะ